สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ คำวิเศษณ์มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลย คำวิเศษณ์นะคะก็คือคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนามนะคะคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษณ์นะคะ เพื่อให้มีความชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โดยคำวิเศษณ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือลักษณะวิเศษณ์นะคะมาดูที่ลักษณะวิเศษณ์นะคะก็คือบอกลักษณะ ชื่อก็บอกว่าเป็นลักษณะวิเศษ เพราะฉะนั้นใช้สำหรับบอกลักษณะนะคะ ชนิดขนาด รูปพรรณสัณฐาน สีเสียงกลิ่นรสอาการต่างๆนะคะ เช่น คุณพ่อชอบขนมหวาน หวานเป็นคำวิเศษณ์นะคะ คนชั่วต้องถูกลงโทษนะคะ ใบไม้เน่าเปื่อยเป็นการบอกลักษณะของคำนามนั่นเองนะคะ ใบไม้มีลักษณะเน่าเปื่อย เขาพูดเพราะน้ำร้อนอยู่ในกระติกสีขาวนะคะคำเหล่านี้เรียกว่าเป็นลักษณะวิเศษณ์คือวิเศษณ์ที่บอกลักษณะนะคะต่อไป ประเภทที่2ก็คือ กาลวิเศษณ์ กาลแปลว่าอะไรคะ กาลแปลว่า เวลา เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคำวิเศษณ์ที่ใช้สำหรับบอกเวลาเช้าสายบ่ายเย็นค่ำนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตคือต่างๆที่กล่าวถึงเวลานะคะ เรียกว่าเป็นกาลวิเศษณ์มาดู เขามาโรงเรียนสายคำไหนเป็นคำวิเศษณ์คะสาย สายเป็นคำวิเศษณ์ เราจะไปเดี๋ยวนี้เป็นการบอกเวลาว่าจะไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เป็นคำวิเศษณ์ ฉันจะไปพบเธอเวลาเย็น บริษัทจะส่งหนังสือมาภายหลังคำไหนเป็นคำวิเศษณ์คะภายหลังก็คือเป็นการบอกเวลาว่าจะมาภายหลังนะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่คำไหนเป็นคำวิเศษคะพรุ่งนี้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาลวิเศษณ์ ต่อไป ประเภทที่3นะคะก็คือสถานวิเศษณ์ สถานในที่นี้ก็คือสถานที่เป็นการบอกสถานที่นะคะ ตัวอย่างเช่น ญาติของผู้ป่วยกรุณารอข้างนอกนะคะ ข้างนอกเป็นการบอกสถานที่ว่าให้อยู่ข้างนอกนะ เกิดความไม่สงบทางภาคใต้ บ้านของสุดาอยู่หลังซ้ายมือนะคะ เป็นการบอกระยะทางว่าอยู่หลังซ้ายมือนะ เขาเป็นคนภาคเหนือ บ้านฉันอยู่ไกลจากตลาดนะคะ บ้านฉันอยู่ใกล้เซเว่นอันนี้ก็จะเป็นคำสถานวิเศษเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการบอกใกล้ไกลบอกสถานที่ต่างๆต่อไปประเภทที่ 4 ประมาณวิเศษ ประมาณในที่นี้ก็คือปริมาณนั่นเองนะคะ เป็นการบอกปริมาณว่าของสิ่งนั้นเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ เช่น เขากินข้าวหมดปริมาณของข้าวเนี่ยหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะคะ เป็นคำวิเศษ คนงานกินจุ กินจุในที่นี้กินมากหรือกินน้อยคะ กินจุก็คือกินมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะคะต่อไปตัวอย่างที่ 3 นักเรียนจะมาพบ 5 คน บอกจำนวนนะคะ บอกจำนวนบอกปริมาณ ต่อไปเขามาหาฉันบ่อยๆบ่อยๆก็คือมาเรื่อยๆ มาทุกวันเป็นการบอกปริมาณ ต่อไปคนทั้งหลายเดือดร้อนเพราะน้ำท่วม ทั้งหลายในที่นี้ไม่ได้หมายถึง1คนถูกต้องไหมแสดงว่ามีเยอะมากนะคะ เป็นการบอกปริมาณว่าคนหลายคนคนเยอะมากเนี่ยเดือดร้อนเพราะน้ำท่วมนั่นเองนะคะต่อไปประเภทที่ 5 นะคะ ประติเศษวิเศษนะคะ ประติเศษวิเศษหรือการแสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับนั่นเองนะคะ เช่น คุณพ่อไม่ชอบดื่มสุรา มิตรแท้หาไม่ได้ง่าย พวกเรามิได้พูดปดกับอาจารย์ พูดปดหมายถึงอะไรคะ โกหกนะคะ เงินทองไม่ใช่ของหาง่าย เธออย่าเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังนะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการพูดปฏิเสธหรือไม่ยอมรับนั่นเองนะคะต่อไปประเภทที่ 6 ปฏิชยาวิเศษนะคะ ปฏิชยาวิเศษหรือคำวิเศษที่เป็นการแสดงคำขานรับนะคะ เช่น ท่านครับ มีคนมารอพบท่านครับ คุณยายขา หนูขออนุญาตไปซื้อของนะคะ ลูกดื่มนมก่อนนอนหรือยังจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นคำวิเศษในการแสดงถึงคำที่ขานรับต่างๆนะคะ ต่อไปประเภทที่ 7 นะคะคำวิเศษที่แสดงความชี้เฉพาะเจาะจงหรือนิยมวิเศษนะคะ นิยมวิเศษตัวอย่างเช่น น้ำตกแห่งนี้สวยงามมาก เป็นการเจาะจงนะคะ เป็นการเจาะจง บ้านหลังโน้นขาย 1 ล้านบาทนะมีบ้านหลังเนี้ยหลังโน้นหลังเดียวแหละที่ขาย 1 ล้าน เป็นการเจาะจงนะคะ ฉันออกแบบเสื้อชุดนั้นด้วยตัวเองจะมีชุดเดียวถูกต้องไหมนะคะ เขาเป็นคนขยันแน่ๆ ชายคนนั้นเป็นคนไทยนะคะ เป็นการเจาะจง เมื่อมีการเจาะจงตรงกันข้ามก็คือ ไม่เจาะจงหรืออนิยมวิเศษนะคะ มักเป็นประโยคบอกเล่า คือพูดลอยๆนะคะ เด็กอะไรซนอย่างนี้ วิชาอื่นๆก็สู้วิชานี้ไม่ได้ ถึงจะแพงสักเท่าไหร่ฉันก็จะซื้อ เธอจะมาเวลาใดก็ได้ ประเทศไหนก็น่าเที่ยวทั้งนั้นนะคะ ก็คือเป็นไม่มีการเจาะจงว่าเด็กคนไหนวิชาไหนอะไรยังไงก็คือเป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปประเภทที่ 9 ปริจฉาวิเศษนะคะ หรือเป็นการแสดงคำถามนั่นเองนะคะ เช่น วิชาอะไรที่นักเรียนชอบมากที่สุด เจเจชอบดอกไม้ประเภทไหน เพื่อนใครมารออยู่ข้างนอก คนไหนเป็นนักเรียนทุน คนไข้มีอาการอย่างไรนะคะ เป็นการแสดงคำถามนะคะ ต่อไปประเภทสุดท้ายนะคะของคำวิเศษก็คือ ประพันธวิเศษนะคะ ก็คือวิเศษที่เชื่อมความเกี่ยวข้องกันนะคะ ที่ซึ่งให้อันอย่างที่เพื่อนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาเป็นคนดีอย่างที่ทุกคนรักเขา เป็นการใช้คำเชื่อมนะคะ ให้คำวิเศษเนี่ยเป็นคำเชื่อม เขาทำความดีอันหาที่สุดมิได้นะคะ เขาทำงานหนักเพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาก เขาพูดให้ฉันอายนะคะ อันนี้เป็นประเภทสุดท้ายของคำวิเศษคือเป็นการเชื่อมให้ประโยคเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูที่หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะ เช่น คนอ้วนกินจุ ไม่ใช่คนธรรมดานะที่กินจุแต่เป็นคนอ้วนเป็นการขยายคำนามนะคะวัวแก่ชอบกินหญ้าอ่อนวัวไม่ใช่วัวธรรมดาแต่เป็นอะไรคะวัวแก่แก่ขยายวัววัวแก่ชอบกินหญ้าไม่ใช่หญ้าธรรมดาด้วยเป็นหญ้า อ่อน อ่อนขยายหญ้านะคะ หน้าที่ที่ 2 ก็คือทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามนะคะ ใครหนอรักเราเท่าชีวิต คำสรรพนามก็คือเรา ถูกต้องไหมนะคะ ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ต่อไป ฉันเอง เองขยายฉัน ฉันเองเป็นคนพูดนะคะ ต่อไปทำหน้าที่ขยายคำกริยานะคะ เช่น คนแก่เดินช้า เดินเป็นคำกริยา ช้าขยาย เดิน นักกีฬาว่ายน้ำเก่ง นักกีฬาเนี่ยว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็นคำกริยานะคะ เก่งขยายว่ายน้ำนั่นเองนะคะ และหน้าที่สุดท้ายของคำวิเศษณ์ก็คือทำหน้าที่ขยายคำวิเศษณ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ เช่น ลมพัดแรงมาก แรงเป็นคำวิเศษณ์นะคะ มากมาขยายแรงแรงอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ใช่ลมพัดแรงธรรมดานะ เป็นลมพัดแรงมากนะคะ เป็นการขยายคำวิเศษณ์ และสมชายร้องเพลงเพราะจริงนะคะ สมชายร้องเพลงเพราะจริง เป็นการขยายคำวิเศษณ์นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูที่แบบฝึกทักษะของเรานะคะ มีอยู่ให้เติมคำอยู่ทั้งหมด 13 ช่องนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำวิเศษณ์ในกรอบนี้นะคะ ในกรอบนี้เลย เอาไปใส่ในประโยคให้มีความหมายให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะอ่ะเรามาดูพร้อมกัน ยามจุดๆสุธีตื่นนอนขึ้นมา ยามอะไรคะ ยามเช้าหรือยามเย็นตื่นนอนขึ้นมา เป็นยามเช้านะคะ ยามเช้าสุธีตื่นนอนขึ้นมา เขาได้กลิ่นจุดๆลอยมา กลิ่นอะไรคะ กลิ่นหอมนะคะ เขาได้กลิ่นหอมลอยมา ไม่จุดๆจากหลังบ้านของเขานั่นเองนะคะ อะไรลอยมา ไม่ไกลนะคะ ลอยมาไม่ไกลจากหลังบ้านของเขานั่นเองนะคะ สุธีรีบเก็บที่นอนและไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วจึงรีบวิ่งไปหลังบ้าน เขามองไปเห็นคุณแม่ซึ่งกำลังปลูกต้นมะลิจำนวนจุดๆต้น เป็นการบอกจำนวนใช้อะไรดีคะ 5 ถูกต้องจำนวน 5 ต้นเป็นการบอกปริมาณเนาะ คุณแม่เอ่ยถามสุธีว่า จะให้คุณแม่ปลูกต้นไม้จุดๆเพิ่มไหม จุดๆจะให้คุณแม่ปลูกต้นไม้อะไรดีคะ อะไร จะให้แม่ปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ จะให้คุณแม่ปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ สุธีก็ตอบกลับว่า ปลูกต้นทองอุไร จุดๆๆ เป็นการขานรับเนาะ ปลูกต้นทองอุไรครับ เพราะชื่อนี้เป็นมงคล อุไรก็แปลว่าทองนะคะ คุณแม่อดขำในความจุดๆๆของลูกไม่ได้ ความอะไรคะ ความฉลาดนะคะ ความฉลาด ลูกชายฉันเนี่ยฉลาดมากเลยนะคะ หลังจากที่คุณแม่ปลูกต้นทองอุไรเสร็จเรียบร้อย คุณพ่อก็ขับรถกลับมาบ้านพอดีนะคะ เพราะช่วงจุดๆๆ ช่วงอะไรคะ ช่วงเย็น เพราะช่วงเย็น คุณพ่อและคุณแม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกเดินทาง สุธีคว้าเสื้อคลุมสีจุดๆๆให้คุณแม่ คุณแม่ใส่เสื้อสีอะไรดี เหลือสีชมพูกับสีเทา คุณแม่สวมสีชมพูนะคะ คุณแม่หยิบเสื้อคลุมสีชมพูให้คุณแม่ และหยิบสูทสีเทาให้คุณพ่อนะคะ คุณแม่พูดกับสุธีว่า อย่าไปเที่ยวไกลบ้านนะ นะจ๊ะลูกนะคะ เป็นคำขานรับ นะจ๊ะลูก สุธีขานรับ ครับแม่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกเรื่องคำวิเศษณ์ของเรานะคะ เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ทำใบงานออนไลน์ไว้ให้นะคะ นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แคปจอให้เห็นผลคะแนนของนักเรียนด้วยนะคะ มีทั้งหมด 13 ข้อ 13 ช่องที่ให้นักเรียนต้องทำนะคะ เสร็จแล้วเพิ่มในอัลบั้มในกลุ่มเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเข้าไปเช็คคะแนนให้นะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำวิเศษณ์ก็ถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรื่องคำวิเศษณ์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ